ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง
จะเป็นนาที
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสมา บ้านนายอย่อเนาะครับ
นนย่อ
โนนย่อนะครับ
วัดป่าบ้านนนย่อ
วัดป่าบ้านโนนย่อ เพราะว่าสิมาหาตามหาตัวเลขหรือว่ามาหา เด็ดๆไปฝากพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เพราะฉะนั้นก็ตามผมเลยนะครับว่าพระอาจารย์พระเจ้าจังไหนเนาะให้ฟังนะครับ ครับก็เป็นเนาะอาจารย์ฝันดีบ่เนาะงวดนี้เนาะ
อ๋องวดนี้อาตมาว่าท่าน ฝันดีบันไดมื้อนี้พามาเบิงภูมิใหม่เด้อ ภูมิใหม่เป็นภูมิ
อ๋อ
เจ้าของที่เพิ่นว่าเป็นเมืองลับแลเก่า
อืม
เนาะเมืองลับแลเก่าแต่ว่ามี พระหลายองค์อยู่ละเพิ่นว่าเคยมาเอาอยู่นี่เพิ่นก็ได้ไป
อ๋อครับ
อ่า ดอนปูปูนาคนี่แหละเอิ้น ชื่อภูมิปูนาค
พุ่มปูนาคติ
แมน
อืมครับ
อยู่นี่
เพราะฉะนั้นตั้งแต่งวดก่อนมานี่ เคยถึงมาบ่ครับ แต่ก่อนมา
ตั้งแต่ ตั้งแต่ผ่านมา
ตั้งแต่ผ่านมาครับ
เคยเคยถือกอยู่ เคยถูกมาเคยมาเอาที่หนึ่งอยู่นี่
อืม
ตอน ตัวเลขสามเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดนี่แหละ
อืมครับ
ถือกมาเรื่อยๆแล้วตอนเนาะ
แต่ว่าเขาเขา เขาตรงๆเล่นบ่ครับ
แมนเจ็ดสามเหมือนเขาตรงๆปูหนัก
อืม แต่ว่าตัวมากก็ถือมามาตลอดมา
ถือกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆทีนี้
มาบางหันมาบางหันถือบ่บางหัน
วังหันไม่ได้เอามามาเอาอยู่นี่
อ๋อ
อ่าวังหัน งวดหนึ่งหกเอ้ยหกหนึ่ง
อืม
หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนั่นเขา
อืม
ล่างบนเลย
อืมเขาทั้งบนทั้งล่างบ่อาจารย์
อืม
แมนเขาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ครับอืม
ผู้เสี่ยงโชคโยมเพิ่นก็ได้ไปกัน ละบ่หน่อยละ
อืมอืม
เพิ่นก็มาซอยทำบุญทำหยัง
อืม
ครับ
เอ่อตอนนี้ผู้เขาอยากสร้างเนาะ
พ่อได้ แมนเพิ่นอยากสร้างเพิ่นอยากเฮ็ด
เออเขาอยากสร้างอยากให้ เออ
วันที่วันที่แปดนี่เฮาก็สิ
มาขอพุ่มในตรงนี้
มาอ่ามาขอเสี่ยงโชคตัวนี้อยู่หมองนี้ละอยู่ภูมินี้ละ
อืม
วันที่แปด
ที่มาขออยู่นี่ว่าแม่
แมนมืออื่นมือฮื้อนี่มืออื่นนี่
อืม
สิมาขออยู่นี้
อืม
อ่าแต่ว่าญาติโยมท่านใดอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็อยากมาเบิ่งกับตาก็มาเชิญมาได้เนาะ
ครับ
อ่าจะได้โชคได้นั่นนำกัน
แต่ว่า ส่วนของงวดนี้แต่ว่าก็แต่ฝันแล้วก็ได้อยืนบ่
อ่าได้แล้วท่านเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วงวดหนึง งวดนี้
อืม
เฮ็ดไปแล้ว
แต่คนละภูมิ
เออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้ตัวใดครับพระอาจารย์อ่า
ตีไว้ตอนนี้ห้าสองเจ็ดห้าสองหก
เออ เออ
เด่นหาหนึ่งเด้อข้างล่าง
เออห้าสองเจ็ดห้าสอง
อืมห้าสองเจ็ดห้าสองหก แล้วก็เด่น ห้าหนึ่ง
แมนล่าง
ล่าง โอ้ครับ ก็พี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อนี่ประกาศก็จดไว้ ประกาศจดไว้ครับเพื่อว่าสิบ่หลงบ่ลืม เมื่อนี้ผมก็บ่ได้ประกาศมานำก็เลยบ่ได้เขียน เพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องจดเอา
มื้ออื่นก็
อืม
ตามคำพงพระรวยเว้านี่แหละครับ เพราะฉะนั้นถึงว่าสิบ่ได้จดก็ เดี๋ยวค่อยอันนี้กันเดี๋ยวค่อยจดให้ใหม่ก็ได้
เดี๋ยวไป อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งในเหล็กนะครับน้ำมนต์ก็ได้
ครับ
เฮ็ดไปอยู่ เนาะ
อืม
ไปถ่ายเอาทานน้ำมนต์เลย
อืม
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 แต่ว่าวันมื้อนี้มาแน่นอนบ่เขาเจ้าสิมาเอาอยู่นี่มื้อ
มื้ออื่นนี่ญาติโยมมา
อืม
มาให้เฮ็ดอยู่พี่ละสิมากันหลายอยู่
อืม
ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์ถือมาแล้วหกงวดบ่ครับ
หกงวด
โอ
หกงวดแล้วเลขเข้าหกงวดแล้ว
้ครับหกงวดแล้วเนาะ เลขเขาหกงวดแล้ว
แม่น
เอ่อส่วนมากเขาบนหรือเขาล่างครับผม
ส่วนมากสิเข้าบน
อืมเขาจัก
ครับผม
เข้าบนเข้าบน
ตัวล่ะครับ
บางเที่ยก็เข้าสามตัวเลยบางเที่ยก็เข้า
เออโอ้เขาสามตัวเลยเนาะสองตัว
สองตัว
ครับ
สองตัวตรง
ครับก็อันนี้
ครับ
อันนี้ดอกเนาะ เพราะว่าสิได้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง
อืม
ให้มาเบิ่งช่องพงพารวยนะครับว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดมื้ออื่น ส่วนมื้อนี้ก็ก็มีไว้อยู่ดอกว่าเพิ่นวางซั่นมื้อนี้ก็มีไว้อยู่แต่ว่าก็อยากให้เบิ่งมื้อนำ เพื่อว่าจะเป็นแนวทางหรือว่า จะไปคิดไปฝันเบิ่ง
เอาไปลองตีกันเบิ่งเนาะ
เนาะครับอืมไปลองตีกันเบิ่ง ครับแต่มื้อนี้ก็สิมีตัวเลขอยู่ดอกครับ เพราะว่าเพิ่นเก่าเอาเอาเอาที่นึงแล้วมันบ่
เข้าเข้า
อืมบ่ที่ว่าเอาเอา
แมนมา
มาเอาไว้แล้วมันบ่ที่นึงแล้ว
เพิ่นเพิ่นเอาไว้แล้วครับเอาไว้แล้ว
แมนแมนเอาไว้แล้วเอาไว้แล้ว
อื
พระอาจารย์เพิ่นเอาไว้แล้วครับอืม
ม
เอาไว้แล้ว เออในขันน้ำมนต์เพิ่น เออเดี๋ยวจังนี้สิให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้พิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง ครับมื้อนี้ด้วยพระอาจารย์เพิ่นพามาเบิ่งภูมิเด้อ
มืออื่นมืออื่นเด้อสิได้มาเฮ็ดอยู่นี่มาเอาโชคเอาลาภ
อืมครับ
อ่า งวดนี้ มั่นใจละเข้าเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
เนาะ
สิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
รับรองว่าบ่เสียเที่ยวแท้ สิได้เฮ็ด
สิสร้างสิสร้างหยังล่ะพระอาจารย์
โอ้สิสร้างเอ่อ
ครับที่สร้างอยู่เนี่ย
พระพุทธรูปองค์ใหญ่เด้อ
โอ้หน้าตักเท่าใดล่ะครับ
พระพุทธหน้าตักสิบเมตรห้าสิบเก้าเซน
เออสิบเมตรห้าสิบเก้าเซน
สูง สิบหกเมตร
อืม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 
แต่ตอนนี้ได้เริ่มเริ่มสร้างไปได้แล้วบ่
ตอนนี้เริ่มสร้างฐานขึ้นใกล้สิแล้วแล้ว
อืม
เทอีกรอบสุดท้ายแล้ว ก็สิแล้วเลยรอบนี้ก็สิได้เอาองค์พระขึ้นตั้ง
อืม อืมอืม
เดี๋ยวบัดออกไปผมก็ไปถ่ายถ่ายเบิ่งเนาะ
อืม
ไปถ่ายไปถ่ายให้
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งนำ บางคนสร้างฐานพระ
อืม
หรือว่าจังใดก็ กันได้โชคได้ลาภนำกันก็มากินมาทานนำเพิ่นหรือว่า โอนเข้าทางบัญชีก็ได้หรือว่า เบอร์โทรเพิ่นก็ได้น่าดีที่สุด เพราะว่า ให้มีเบอร์โทรมันก็สิโทรเข้ามาถามโทรเข้ามาหาเลยครับไป อืมพี่น้อง
อืม
ก็สิรู้จักกันเนาะ ส่วนตัวเลขบัญชี และตัวเบอร์โทรนี่ ผมเสียลงให้ทั้งพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ นะครับมันเป็นอะไรก็โทรมาเพิ่น เพิ่นก็สิได้มีบัญชีให้ นะครับ
จะได้โชคดีโชคหมานกัน
ไปไปสู้
อืม
มืออื่น
อืมมืออื่นเนาะครับมืออื่น
มืออื่นมืออื่นญาติโยม
มืออื่นพระอาจารย์เพิ่นสิมาณสถานที่ตรงนี้เป็นเมืองเก่าเมืองแก่เป็นสถานที่เก่าแก่เนาะครับเนาะเพิ่นได้พามาเบิงแล้วมื้ออื่นก็นัด ญาติธรรมมาหลายสู่หลายคนที่ได้มา อ่าขอ โชคขอลาภอยู่สถานที่ตรงนี้เขาบอกว่าเมืองอีหยังล่ะครับ
เป็นเมืองลับแลเก่าเจ้าของทีเพิ่นว่าดิ
อาจารย์ เออ เป็นเมืองลับแลเก่านะครับเป็นเมืองลับแลเก่าอยู่ตรงนี้
แม่น เป็นเมืองลับแลเก่าอยู่นี่
โอ้ผมยางเขามา รู้สึกว่าขนหัวลุกสู้ๆครับเออคือเหมือนกับว่าเพิ่นมาทักทาย เออยินดีนำนะฮะ เออเพิ่นมาทักทายมายินดีนำ ก็จังใดก็ ให้เฮาติดตามเอ่อพงผ้ารวยเออกดเตือนกด อ่า
ยังเยียงเตือนไว้
อ่าแจ้งเตือนไว้ครับเฮาสิได้ติดตามกดกระดิ่งไว้ เออแล้วก็วัดป่าโนนย่อนะครับวัดป่าโนนย่อ ครับวัดป่าโนนยอเออเพิ่นจุดประสงค์ของเพิ่นก็คือสร้างพระใหญ่ เออแล้วก็สิอ้อมกำแพงเออเป็นวัดที่กันดาร เออเพิ่นก็ได้ ให้มาหกงวดแล้วให้มาหกงวดแล้วก็ส่วนมากก็ถึงสามโตเออหวยก็สิเข้าถึงสามโตถึงสองโต ครับหกงวดถูกมาตลอดนะครับเด้อ เออพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็จังไดก็ ให้ไปวิเคราะห์พิจารณาเดี๋ยวไปนี่ก็สิไปเบิ่งขันน้ำมนต์พระอาจารย์แล้วก็สิเขียน เออให้เฮาเบิ่งเออให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งให้วิเคราะห์พิจารณาย่านเบิ่ง เออตัวขันเฮามักเฮาก็สิได้เอาให้ไปฝันเบิ่งอีกเออให้นิมิตเบิ่งอีก
ลองลองญาติโยมสิได้ลองตีเบิ่งเอา
อืม
ลองตีเบิ่งดูคืออาตมาตีบ่ เนาะ ได้เสี่ยงโชคสิได้ถึกอ่า
อืม ครับครับ ครับผมโอ้ดีดีเป็นนิมิตหมายที่ดี
นำกัน
ที่ได้มาเห็นเห็นตาพระอาจารย์เพิ่นเว้า ว่าเพิ่นก็ให้มา บ่เคยได้ออก YouTube ดอกว่าการนี้เป็น YouTube พงพารวยได้มาหาเพิ่นเป็นคนแรก ครับ ได้มาหาเป็นคนแรกก็สิได้ ให้ พวก YouTube เฮา เอฟ ซี สุขุสุคน ได้รู้ว่า จุดตรงนี้มองเพิ่นสิสร้างสิแปลงนี่ด้วยพระเดชพระคุณคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่าโอ้มั่นใจ งวดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจังไดก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจังได
ส่วนตัวเลขเป็นได้กว่าอาจารย์เล่าให้พี่น้อง
อืม เออ
เอฟ ซี ฟังอีกหน่อยนะครับ
นิมนต์หลวงพ่อ
อืม
อาจารย์
เอาเจริญพร
เออ
ตัวเลข เนาะที่ได้มาแล้วก็คือ ห้าสองหกห้าสองเจ็ด
แล้วก็เด็กลัง
อ่า เลขล่างเด่นนี่คือหาหนึ่ง
อื
หาหนึ่งเด้อตัวนี้
ม
หาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สออ่าหาสองหกหาสองเจ็ด
ครับ
ซื้อไว้
ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับพระอาจารย์ที่ บอกให้ฟังหรือว่าแจกข้อฟันให้ฟังหรือว่าได้ตัวเลขมาคนก็เลยมาบอกให้ฟังเนาะครับ ส่วนตัวเลขนั่นเป็นแม่อื่นก็ก็มารอติดตามกันว่าพี่น้อง ว่าพระอาจารย์อยู่ทางนี้เพิ่นสิได้ตัวใด เฮาค่อยมาติดตามเบิ่งกันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนครับเอาไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ